กลุ่มผู้ผลิต CPU เปิดตัวมาตรฐาน UC เปิดทางรวมชิปหลายยี่ห้อในแพ็กเกจเดียวกัน กลุ่มบริษัทผู้ผลิต CPU รายใหญ่เกือบทุกราย ได้แก่ ASUS จากไต้หวัน AMD ARM Intel Qualcomm Samsung TSMC รวมถึงผู้ให้บริการคลาวด์อีก 3 รายคือ Google Meta Microsoft ร่วมกันเปิดตัวมาตรฐาน Universal Chiplet Interconnect Express UC สำหรับการให้ชิปเล็ต จากต่างค่ายสามารถนำมาประกอบกันได้บนแพ็กเกจชิปเดียวกัน มาตรฐาน UC กำหนดตั้งแต่การเชื่อมต่อทางกายภาพ โปรโตคอลสื่อสาร ซอฟต์แวร์ และการทดสอบความเข้ากันได้ โดยตัวของ UC อิงอยู่บนมาตรฐานเดิมที่มีอยู่แล้วในตลาดคือ C และ Compute Express Link CXL ที่ริเริ่มโดย Intel อย่างไรก็ตาม สังเกตว่าบริษัทชิปรายใหญ่ที่ยังไม่เป็นสมาชิกคือ NVIDIA ตอนนี้มาตรฐาน UC ยังเปิดให้เฉพาะสมาชิกของกลุ่มนำไปใช้งานเท่านั้น รายละเอียดดูได้จากเว็บไซต์ UC Express UC เกิดขึ้นเพราะเทรนด์ในวงการ CPU เริ่มหมุนเข้าสู่แนวทาง ชิปลิต เช่น กรณีของ RISC ที่นำชิปลิตหลายตัวมาต่อกันบนแพ็กเกจเดียวกัน หรือฝั่ง Intel ที่เริ่มนำชิปลิตมาใช้กับ GPU รุ่นใหม่ ผ่าน Vecchio การรวมตัวกันกำหนดมาตรฐานกลางในการเชื่อมต่อชิปลิตจะทำให้เรามีโอกาสเห็นการใช้ชิปลิตข้ามค่ายมารวมกันในแพ็กเกจเดียวกัน อย่างกรณีของผ่าน Vecchio Intel ก็ใช้วิธีผลิตชิปลิตเองบางส่วน และบางส่วนจ้างโรงงาน TSMC แล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกัน การที่สมาชิกร่วมเปิดตัว UC มีบริษัทอย่าง Google Meta Microsoft ด้วย แปลว่าในไม่ช้าเราน่าจะได้เห็นบริษัทเหล่านี้เปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง หรือ CPU ที่ออกแบบเอง ที่ใช้ประโยชน์จาก UC ด้วยเช่นกัน หน้าตาของชิปผ่าน Vecchio ของ Intel ที่มาลบ UC Nestwire